สวัสดีครับ วันนี้มาดูปืนเติมลมพร้อมที่วัดลม ยี่ห้อ Kanto รุ่น KTTG-3 ครับ ทางด้านซ้ายจะมีโลโก้ Kanto อยู่ครับ แล้วก็มีตัวกดปล่อยลมยางเวลาเติมเกิน ทำจากทองเหลืองครับ ส่วนแกนวาล์วก็เป็นทองเหลืองครับ ตัวนี้เป็นตัวไกกด ด้านท้ายจะเป็นเกลียวขนาด 1/4 ครับ หรือเกลียว2หุน มีมาเท่านี้ครับ ไม่มีตัวต่อลมต้องซื้อเพิ่ม ทางด้านขวาก็จะเรียบๆไม่มีโลโก้อะไรครับ ตัวสีดำนี้เป็นทำจากยางครับ เป็นตัวประคองท่อไว้อะครับ ตัวนี้ผมซื้อรุ่นนี้มาครับ ใช้ต่อกับหัว copper ตัวเมีย ตัวนี้จะเป็นหัว copper ตัวผู้เกลียวนอกขนาด 1/4 ครับ เวลาสั่งซื้อใน Lazada หรือ Shopee พิมพ์คำว่าหัว copper 1/4 ครับ เดี๋ยวจะมีให้เลือกทั้งตัวผู้ตัวเมียครับ เราก็เลือกตัวผู้มาใส่ สายลมจนถึงหัวเติมเนี่ยครับ ทั้งเส้น ยาวทั้งหมด 48 เซนนะครับ วัดตั้งแต่ตรงโคนนี่เลยครับ จนมาถึงปลายเนี่ยครับ 48 เซน ส่วนเกจวัดช่วงที่เป็นสีขาวเนี่ยทั้งหมดครับ จะโต 5 เซนครึ่งครับ ของ Kanto จะมีเกจวัดจะมี 170 กับอีก 2 ขีดนะครับ 170 PSI จะดูง่ายกว่ายี่ห้ออื่นครับ ยี่ห้ออื่นจะมีถึง 200 กันนะครับ ของผมเติมลมก็จะอยู่ช่วง 30-40 เนี่ยครับ ก็พอเกจวัดมีแค่ 170 ก็เลยช่องห่างอะครับ ดูง่าย ส่วนวิธีดูแลรักษาให้ใช้ได้นานหลายปี ใช้เนี่ยครับ กดไกไว้อย่างนี้แล้วก็เอาพวกน้ำมันอเนกประสงค์ฉีดเข้าไป ตรงท้ายข้างในรูเนี่ยครับ ฉีดเข้าไปนิดนึงปีละ2ครั้ง ครับหรือจะใช้น้ำมันเครื่อง หยดลงไป 3-4 หยดนะครับแล้วก็กดไกให้ไหลเข้าไป น้ำมันจะเข้าไป ทำให้ลูกยางไม่แข็งตัวไม่แตกอะครับแต่ว่าแล้วก็ไม่กัดท่อยางหรือกัด ยางกัดซีลข้างใน ก่อนจะเติมลมยางก็ ต่อท่อลมแล้วก็ กด ไล่ ลม ก่อนนะครับเผื่อมีน้ำมันที่เกาะค้างอยู่จะได้พ่นทิ้งออกไป แต่ อันเก่าที่ผมใช้อยู่เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งอะครับก็ใช้หยอดน้ำมันแบบนี้ครับปีละครั้ง2ครั้งก็อยู่ได้ จน10กว่าปีแล้วครับตอนนี้ก็ยังใช้ได้อยู่แต่ว่าเกจตัวนี้ครับที่วัดลมมันแตกไปแล้ว แล้วก็ ตรงนี้ครับเวลาถ้านานๆใช้ทีหาอะไรครอบไว้อะครับกันหมาล่าเข้าไปทำรังอยู่ข้างในอะครับผมเคย เจอ พอเติมลม เสร็จรังหมาล่า เข้าไปในจุ๊บ เข้าไปในจุ๊บแล้วก็ ทำให้ลูกศรปิดไม่สนิทนะครับเพราะดินที่รังหมาล่าไป ค้างอยู่ที่ลูกศรก็ทำให้ลม รั่วออกจาก ล้อครับ วิธี ถ้ามีหมาล่าเข้าไปก็คือแคะออกให้ได้มากที่สุดนะครับแล้วก็ ใช้ประแจจับตรงนี้ครับ แล้วก็หมุน ใช้ประแจอีกตัวหมุนตรงนี้ออกแล้วก็ กดตรงนี้ครับต่อลมแล้วก็กดไล่ไล่จน ดินหรือรังหมาล่าข้างในออกหมดนะครับ แต่ถ้า เซฟสุดก็คือหาอะไรอุดรูเนี่ยครับเวลาไม่ใช้เก็บไว้ครับ ด้านซ้ายครับ ด้านขวาครับ ด้านบนครับ อันนี้ด้านใต้ครับ หัวเติมลมจะมี เติมได้ทั้งสองฝั่งครับ ฝั่งนี้ด้วย ตรงนี้สำหรับหา ห่วงกลมๆมาใส่สำหรับแขวนได้ครับ ตัวนี้ทองเหลืองครับ ตัวนี้ก็ทองเหลือง ตัวกดตัวนี้ก็ทองเหลืองครับ แล้วก็ตัวนี้ทองเหลือง คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ